สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าค่ะ ยายใส มื้อนี้ก็อยู่ทุ่งนา มื้อนี้คือแดดแท้บุนี่พี่น้อง ถอนหญ้าตากแดด ก็เลยมาพักเซาฮ่มอยู่กระต๊อบนี่ล่ะ ก็เลยมีเรื่องสิมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังจ้ะ สมัยก่อนเนาะ มื้อนี้สิเอาเรื่องของยายทวดเล่าให้แม่ของยายใสฟังเนาะ ยายทวด ยายทวดน่ะ เพิ่นก็สิมีนา นาเพิ่นน่ะ นาตูบผู้ไท ติดกับป่า เป็นป่ายาง เรื่องสิเว้านี่คือผีป่ายางจ้ะ ยายทวดเจอผีป่ายางจ้ะ ยายทวดเพิ่นสิไปโบกไปบักเอาน้ำยาง น้ำยางต้นยาง อยู่ในต้นยางนั่นล่ะ สมัยก่อนเพิ่นสิเฮ็ดกระบอง ขี้กระบองจากต้นยาง ยายทวดก็เลยไป เพิ่นสิบักต้นยางยามมื้อแลง เพิ่น เพิ่นสิบักไว้ยามมื้อแลงว่าเถาะ พอยามมื้อเช้าก็จั่งสิมายามมาเอา มื้อนั้นเพิ่นก็เลยไปหกโมงแลง ตะเว็นแดงแดง เออ กูสิไป อั่น บักขี้ยางก่อนเด้อ อืม บ่บักหลายดอก บาดเพิ่นก็เลยย่างไป ย่างไปนาตุผู้ไทก็บ่ไกลดอก นาเพิ่นเคยเที่ยวอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยไปแล้วก็เข้า เข้าในป่า ป่ามันก็ติดกับเถียง เถียงนาตุผู้ไทอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยย่างไป ย่างไปแป๊บหนึ่งก็ฮอด ฮอด ฮอด ไอ้ป่าแล้ว ป่ายาง เพิ่นก็ไปบักต้นแรก ป๊อกป๊อกป๊อกเพิ่นฟัน บักไว้ บักไว้ให้มันเป็นรูไว้ ต้นยาง เพิ่นสิเอาขี้ยาง บัดทีนี้ต้นที่สองเพิ่นก็ฟัน เอามีดนะฟันป๊อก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  อืม ฟันบักไว้ พอให้มันเป็นน้ำยาง น้ำยาง ยางยาง ย้อยย้อยย้อย เพิ่นบักไว้ พอต้นที่สามบัดทีนี้ พอบักไปต้นที่สามป๊อกป๊อกไป ตาเพิ่นเหลียบไปเห็นข้างหน้าพอดี เห็นเป็นผู้หญิงอุ้มลูก ผมยาว นั่งเครือโอนไปโอนมา คือเด็กน้อยเล่น เล่นโอนซ่านั่นล่ะ อืม นั่งขี้ ไอ้ผมเพิ่นน่ะก็ถูไปถูมา เพราะว่ามันสิติดขี้ดินเดะ เครือมันสิยาวลงมา เครือสมัยก่อนน่ะ เครือนำป่าเนี่ย เครือสิเครือใหญ่เลย เด็กน้อยเล่นมักเล่นเครือล่ะ อืม ก็ขี่ไปโอนไปโอนไป บาดนี้ยายทวดก็เลยเซาบัก แอบเบิ่งก่อน อ่า แอบเบิ่งว่าแม่นผู้ใดซะมาอุ้มลูกเข้ามาในป่า ยุงบ่เจาะลูกมันบ่ บ่ บ่ย้านยุงกัดลูกมันบ่ อืม ลาวก็ส่องซ้ายส่องขวาอยู่หั้น พยายามสิเบิ่งหน้าว่าเป็นคนรู้จักบ่ เป็นคนบ้านเฮาบ่ว่าซั้น ส่องเบิ่งเด้ เออ ส่องแล้วก็บ่เหลียวมาจักเทื่อทางนี้ อ่า บัดทีนี้มันก็โอนไปโอนมาอยู่ ยายทวดพยายามจะเหลียวเบิ่ง ลาวว่า พยายามจะเบิ่งล่ะ ว่ามันเป็นผู้ใด แล้วก็พยายามเบิ่งว่าเลาะๆข้างๆมันน่ะ มันมีผัวบ่ มีผู้ใดมานำบ่ว่าซั้น อ่า มองจั่งใดก็บ่มีมิดซีรี ตะเว็นก็ค่อยลงแล้ว มืดสิมืดแล้วเด้ เพราะว่าตะเว็นตอนเพิ่นมาก็หกโมงกว่าแล้ว พอดีตะเว็นมันก็ตกดินแล้ว ไอ้ความแดงๆก็บ่มีแล้ว แต่แสงตะเว็นน่ะ ก็สิเป็นมืดเข้า มืดสว่าง พอเป็นมืดนี่ล่ะ มองเห็นแหน่ ใบไม้ใบหยังก็พอมองเห็นแหน่ มันสิมืดลงแล้วบาดนี้ พอจากนั้นลุกจากเครือบัดทีนี้ อืม ลุกจากเครือแล้วเด้ ย่างไวไวไว อุ้มลูกย่างไปข้างหน้าเลยนะ ย่างไปบาดนี้พอ พอ พอยายทวด อ่า ก้มมาเบิ่ง อ่า อ่า ขี้ยางเพิ่น เพิ่นบักต้นที่สามนี่ อ่า ได้ส่ำใดแล้ว ก็สิเหลียวกลับคืน เหลียวขึ้นเบิ่งอีก แล้วก็หายไปเลย ก็คือย่างไปข้างหน้าน่ะ หายไปบ่เห็น บ่เห็นส้นน่ะ ยายก็เลยบอกว่า โอ้ย มันบ่แม่นเด้นี่ เพราะว่ามันค่ำแล้ว มันค่ำ มันค่ำ บัดทีนี้พอค่ำลงคักๆแล้ว ยายทวดก็บ่เห็นท่า บัดทีนี้ยายทวดก็คิดย้านอยู่เด้ ถึงขนาดยายทวดบ่ใคร่ย้าน อ่า ความมืด ความมืด ย้านผีย้านสางนี่ยาย ยายก็บ่ย้าน แต่ว่ายายก็ยังคิดอยู่ว่าเพิ่นมาผู้เดียวนำ เออ เพิ่นก็เลยบอกว่า โอ้ เท่านี้ล่ะคือ สิกลับแล้วว่าซั้น เพิ่นก็เลยขึ้นมาเทิงเถียงนาตู้ผู้ไทเพิ่น บัดทีนี้ บัดทีนี้พอขึ้นมานั่งเถียงรอสิว่าสิเก็บตาหมากตาหยังเพิ่นล่ะ ตาหมากตาพลูเพิ่น เพิ่นเอาไว้เถียงอยู่แล้ว อืม ก็มานั่งเคี้ยวหมากจักคำกันนาว่าซั้น พอนั่งเคี้ยวหมากปุ๊บนี่มองไปในป่าอีก เพิ่นเห็นเป็นควายใหญ่ ควายดำอะ ห้วย บ่แม่นมันมาเลี้ยงควายบ่ว่าซั้น เออ ควายดำ โตบักใหญ่เลยนะ โตเดียว ก็มองหาคนก็บ่มี ควายใหญ่ ก้มกินหญ้างมงมงมอยู่ อยู่เลาะๆต้นยาง เอ้า แม่นเด้อ ปกตินี่ตะเว็นตกดินแล้ว งัวควายเขาเข้าคอกเบิดแล้วนะว่าซั้น เออ หรือว่าเขานอนนานอนไร่ บ่แม่นนะ แถวแถวนี้ มันบ่แม่นหน้านอนไร่นอนนาว่าซั้น อืม มันหน้าแล้ง มาบักขี้ยาง เอ้า ว่าซั่น ลาวก็ย้านเด้ ลาวก็คิดย้านแล้วเคี้ยวหมากไปคำเดียว บัดทีนี้เพิ่นก็เลยฟ้าวเอากะต่าหมากค้อน อืม เพิ่นสิมีเสียมมานำ เพิ่นก็ค้อนใส่ อ่า ค้อนใส่ สอดใส่เสียมแล้วเพิ่นก็พาย แบก แบก แบกกะต่าหมาก แล้วก็มีดเพิ่นก็ใส่ในกะต่านั่นล่ะ มีดบักเพิ่น อืม บาดนี้เพิ่นก็เลยลงจากเถียง พอลงก้อยจากเถียง สิใส่ฟองน้ำเพิ่น ก้มใส่ฟองน้ำปึ๊บ หันไป บ่เห็นจ้อย ควายตัวนั้นบ่เห็น มันมืดพร้อม หรือว่าเขาเอาไปแล้วก็บ่ฮู้ แต่ว่ามองไปแล้วมันบ่มีคนแหม มันมืดแล้ว ลาวก็สิกลับบ้าน ลาวว่าน่ะ โอ้ มันหลอก มัน มันหลอกคนเป็นควายพุ้นเด้ว่าซั่น เออ ผี ผีป่านี่ว่าซั่นเถาะ อืม ผีป่ายางตัวนี้ล่ะ บาดนี้ลาวก็กลับมา ลาวก็พายกะต่าน้อยลาว ก็ค้อนใส่เสียมเพิ่นล่ะ อืม ค้อนเข้ามาบ้านบัดทีนี้ หันบ่ทันถึงบ้าน มัน มัน มันค่ำคักแหละ หนทางบ่เห็นแหละ ซั่วฮอดบ้านล่ะ ฮิมบ้านน่ะ บ่เห็นแล้วหนทาง มันมืดแล้ว มันมืด มันสิมืดตั้งแต่อยู่นาตู้ผู้ไทเพิ่นแล้ว อืม บาดนี้เพิ่นก็เลย อ่า ย่างสิเข้า สิผ่าน สิผ่านกอไผ่ใหญ่ กอไผ่บ้าน เพราะว่ามันจะอยู่นอกบ้านเนาะ กอไผ่ บาดนี้ พอกอไผ่มันสิมีเสียงดังเด้ แต่ว่าถ้ามีลมมันจะมีเสียงดัง แต่นี่มันบ่มีเสียงลมพี่น้อง จั่งใดจั่งเกะ เกะ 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 อยู่กลางกอไผ่อะ ถ้าว่ามีลมมันจั่งดัง ยายทวดว่า เพราะว่ามันก็เป็นตำนาน ตำนานอยู่ว่า ผี อ่า นอกบ้านนี่มันก็มี ก็เฮี้ยนคือกัน มีคนเจอหลาย เอ่อ ก่อนสิเข้านอกบ้าน คนสิย้านย้านอยู่ เพราะมันเป็นป่าไผ่แหน่ ต้นไม้แหน่ แล้วทางมันเลิกๆลง ทางคนเที่ยวหลาย มันเป็นเลิกๆ มันเป็นทางเกวียน ทาง ทางงัว ทางควายเขาเที่ยวอะ นั่นล่ะ เพื่อสิรอดไปได้ มันมีตั้งแต่ป่าไผ่ ป่าไผ่ อ่า กอไผ่ใหญ่ๆน่ะ อันนี้ก็หลอกคือกัน หลอกจนว่าชินนั่นล่ะ แถวๆนี้ จักแม่นเสียงหยัง เป็นเสียงหยัง นี่ก็เป็นเสียงตบดินตบหยังใส่ เออ ถ้ามาค่ำหลาย ผู้เดียวมันอยากหลอก มาผู้เดียวมันจะหลอก จากนั้นยายทวดลาวก็เข้าบ้าน แล้วก็มาเล่าเรื่องซี้ล่ะ มาให้ อ่า แม่ยายใสฟัง แม่ยายใสก็เลยมาเล่า เล่าต่อยายใสฟังว่ายายทวดไปเจอหยังมา สมัยเพิ่นไป อ่า หาขี้ยาง อืม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ยายใสก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เอาไว้คลิปหน้า สวัสดีค่ะ